ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้แม่กับลูกชายกำลังสิพากันออกไปแล่นค่ะ ไปหาเก็บผักเก็บหญ้า มาลอนได้จักรยาน แม่มาลอนก็สิจ็อกกิ้งค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้า ตะเช้ากับบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนค่ะ มื้อนี้แม่มาลอนออกมาแล่น สิพาพี่พาน้องมาหาเก็บผัก ผักป่า ดอกแคป่าไปลวกค่ะ ลวกกินกับป่นเนาะ ช่วงนี้คนก็กำลังออกมานอนตากแดดค่ะ
Genau, und dann kannst du erst wieder gegen Abend, ne?
น้ำก็ใสดีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบกลงไปหลายค่ะ แห้งแล้งค่ะ เมืองทางเยอรมัน ฝนบ่ค่อยตก ปีนี้ฝนก็ตกหลายอยู่ แต่ว่าน้ำก็ยังบ่หลายค่ะ <coughs> เป็นทะเลสาบน้อยๆค่ะพี่น้อง อยู่เมืองที่แม่มาลอนอยู่เนาะ เอามาไว้เล่นยามฮ้อนค่ะ หน้าฮ้อนก็สิพาลูกพาเต้าออกมาว่ายน้ำ ตอนนี้ยังว่ายบ่ทันได้ค่ะ น้ำยังหนาวอยู่ ยังเย็นอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งจะฮ้อนเนาะ มื้อนี้ก็สิถือว่าฮ้อนที่สุดในรอบปีแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มฮ้อนค่ะ แต่ว่าก็สิฮ้อนไปกว่านี้อยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อเริ่มฮ้อนที่สุด หลังจากผ่านมาเกือบปีหนึ่งเนาะ มื้อนี้สิฮอด 27 องศา 28 องศาค่ะ ต้นหมอกต้นไม้ก็เขียวค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะพี่น้อง คนก็กำลังออกมานั่งตากแดดมาปิกนิกค่ะมื้อนี้ มาปิ้งย่าง รถไอติมก็มีค่ะ มานอนอาบแดด มาเล่นน้ำค่ะ ลงได้อยู่แต่มันก็สิหนาวเนาะ ปกติแม่มาลอนก็มักออกมาค่ะ กับลูกกับเต้าตอนเพิ่นน้อยๆเนาะ ออกมาเล่นน้ำ มาเล่นอยู่แถวนี้แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอก มื้อนี้มาแล่นแล้วก็สิเก็บผัก เมือลวกสู่พี่สู่น้องกินค่ะ สถานที่มานอนอาบแดด <laughs> ของครอบครัวแม่มาลอน วันว่างๆเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าเลิกงานเพราะว่ามันนานค่ำค่ะ ตอนนี้3 ทุ่ม 4 ทุ่มกะตะเว็นบ่ทันตกดินค่ะพี่น้องค่ะมื้อใดอากาศดีเนาะ แล้วก็เป็นสวนที่แม่มาลอนออกมาแล่นประจำค่ะกับแม่ขุนเดชจังสิกันนัดกันมาพ้อกัน อยู่นี่แหละค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ฮ้อนกำลังดี บ่ได้ถืกแดดมาเป็นปีแล้วมาถืกแดดมีแฮงมีแฮง แม่มาลอนถึงเข้าใจว่าเป็นหยังฝรั่งมันคือมักแดด ตะกี้อยู่บ้านเฮาเนาะบ่ฮู้ พอแดดบ้านเฮามันแสบมันฮ้อน อยู่พี้มันแดดกำลังพอดีค่ะ มันบ่ฮ้อนแฮง แล้วโดนๆเฮามาถืกเทื่อหนึ่งเนี่ยมันมีแฮงค่ะ ดีต่อสุขภาพเฮานำเนาะ
Mama, drei Runden, drei Kugeln.
Vier.
Vier Runden, drei Kugeln. Dann mache ich zwei.
มาแล่นก็มาเห็น สวัสดีครับก่อน ถ้าจะเอาไอติม ฮะ
Ich habe schon einen.
มาปะมาแล่นก็มาพ้อลิงตัวหนึ่ง สวัสดีครับ ไอฮัน
สวัสดีครับ
เออ ว่าหวานอยู่ตลาดเพิ่นอยากกินไอติม มาลอนอยู่ตรง ว่ามันไปเอาไอติมแล้วป่านนี้ <laughs> บ่มีโทรศัพท์ พ้ออ้ายแล้ว ถ้าอยากให้พี่มาลอนไปเล่นด้วยต้องมาถ่ายรูปคู่ก่อน <laughs> Komm her, nein, hier. <laughs> Schöne Bilder mit deinem Bruder. ไป
สร้างตัวสิตัดแล้ว
ตัดเมื่อไหร่ ตัดผมเมื่อไหร่ลูก
Gedauert.
ยากมึงจะสั่ง
เอาสวัสดีครับ พร้อมๆกันด้วย
สวัสดี
สวัสดีครับ ทำดีๆ เออ หอมแก้มน้องสิ มาลอนหอมแก้ม ถ้าไม่ โยนัสหอมแก้มพี่มาลอนสิ ถ้าไม่หอมแก้มพี่มาลอนไม่ให้มาลอนไปหาดิ
Marlon so groß.
เอามาลอนปลึกเลย ก้มลงให้น้องหอม อ่ะเร็วมาหอม หอมแก้มพี่หน่อยเร็ว เร็วเร็ว ใหญ่ซ้ำกันล่ะ
นอนกับพ่อเพิ่นเมื่อคืน สำบายดากผู้คักบ่ได้ยากนำห่มผ้าห่มให้ เพิ่นว่าเพิ่นสินอนอีกจักมื้อแลง เอามานอนโลด สำบายดาก
Pass auf. จะให้พี่มาลอนไปหาหรือเปล่าเนี่ย
Ja.
ให้ไปนะ โอเค อ่ะ ยิ้ม ยิ้มดีๆหน่อยลูก <laughs> มีในฟันออกกี่เล่มแล้ว <laughs> ผู้บ่าวส่ำน้อย ส่ำน้อยสิเข้าโรงเรียนละ เอาไป พากันไป ค่ะ หลังจากที่มาพบมาพ้อแม่ขุนเดช โดยที่บ่ได้นัดหมายแล้ว ตอนนี้ก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวแม่มาลอนสิไปเก็บผักต่อค่ะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่มาลอนก็แล่นแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมาเก็บผักค่ะ พาพี่พาน้องเบิ่งซะก่อนเนาะ อันนี้มันจะดอกคล้ายๆ ดอกแคบ้านเฮาค่ะ แต่ว่ามันสิ เนี่ยค่ะพี่น้อง แต่มันสิดอกน้อยเนาะ เป็นพวง เป็นพวงค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง หอมหอมหอมอ่อนๆ ค่ะ ตอนนี้กำลังออกดอกเต็มต้นอยู่ ผึ้งค่ะ ผึ้งก็มาตอม <coughs> พวกแม่มาลอนมักเก็บไปลวกค่ะพี่น้อง ไปลวกกินกับแจ่วกับป่นกับอ่อม หรือว่าเอาไปผัดใส่ไข่ก็แซ่บค่ะ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง อยู่ข้างหนทางนี่แหละ เอาจ่อๆ นี่แหละนี่ เด็ดก็ง่าย ต้นต่ำๆ ค่ะ ปีหนึ่งมีให้กินเทื่อหนึ่งค่ะ ดอกกำลังบาน โอ้ย กำลังบาน กำลังเหมาะเลยค่ะ เดี๋ยวแม่มาลอนสิพาเก็บ คนเยอรมันซะแท้เพิ่นบ่ฮู้จักกินเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่คนไทยเฮานี่ล่ะ คนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ หาแนวแปลกๆ ใหม่ๆ กินค่ะ เอาไปกินแล้วมันแซ่บก็กินค่ะพี่น้อง มันกินได้อยู่ บ่เป็นหยังดอก ข้อยกินประจำ บ่เห็นเป็นอิหยัง แล้วก็ตั้งชื่อให้พร้อมเด้ ต้นดอกแคป่า ดอกแคฝรั่งเพิ่นว่า เอา เดี๋ยวมาเก็บเลยค่ะ พุ่มนี่กำลังออก กำลัง เนี่ยค่ะพี่น้อง กำลังบาน ไปลวก เหมาะ หักเอาสามง่าก็อิ่มละ ดอกกำลังสิบานมันจั่งแซ่บ หอม ง่าหนึ่ง เอาง่านี่ ง่าเดียวก็กินบ่เบิดละ หอม ดอกบานใหม่ๆ หอมหอมพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ติดตามเบิ่งในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่มาลอนสิเฮ็ดกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่ๆ น้องๆ ไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีสำบายเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ